วันนี้นะ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของเลขมงคล 12 ราศี ใครที่ฟังอาจารย์อยู่แล้วเนี่ยนะ เห็นอาจารย์แล้วเนี่ยนะ พิมพ์ราศีเกิดของตัวเองมาได้เลยเพราะว่าเราจะเริ่มต้นกันแบบ ไม่ ละล้าละลังเลย เราจะสรุปแบบสั้นๆภายใน10นาทีดีไหมพวกเราคิดว่าดีป่ะ10นาทีรู้เรื่องเลยนะ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอ2ข้อที่พวกเราควรจะจำเอาไว้ข้อแรกคือ ได้โปรดกรุณานะจดนะให้ครบทั้ง12ราศี ได้โปรดกรุณาจดให้ครบ12ราศีเพราะเราไม่รู้ว่าเลขจะไปออกที่ราศีไหนเราไม่รู้ว่าเลขจะไปออกราศีไหนรู้แต่ว่า ถ้าหากว่าออกตรงราศีมังกรเนี่ยเลขจะเป็นนี้กุมมีนเมษไปถึงธนูจะเป็นเลขนี้เลขนี้อาจารย์ก็จะมาบอกให้ไงว่าถ้าออกในราศีนี้เลขจะเป็นแบบนี้ดีไหมดังนั้นใครคิดว่าดีพิมพ์ดีหน่อย จดให้ครบทุกราศีนะ โอเคไหมพิมพ์ราศีตัวเองขึ้นมาอาจารย์จะได้รู้ว่าราศีอะไรมาแล้วข้อที่2คือ จดให้ครบทุกราศีอ่ะอันนี้อาจารย์แถมอีกข้อหนึ่งเคล็ดลับนะในการปังนะใครที่ได้ไปแล้วทำแบบนี้อาจารย์มาทบทวนให้ใครยังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวไปติดต่อหลังไมค์ได้นี่คือผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะนี่คือผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์เวลาที่ใครได้ไปแล้วแล้วมีลอตเตอรี่ที่ตัวเอง ตั้งใจคาดหวังเอาไว้ใช่ไหมเราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะลอตเตอรี่นะพอเราได้ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ไปแล้วเนี่ยเราเอามาหนีบแบบนี้ เอามาหนีบลอตเตอรี่ไว้แบบนี้ นี่คือวิธีใช้นะวิธีใช้นะหนีบเอาไว้แล้วเอาไว้นะพวกเราไว้ที่เก็บเงินเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ที่ที่เราวางทรัพย์สมบัติของเรานั่นแหละอันนี้คือวิธีการทำให้เลขลอตเตอรี่นะที่เราอ่ะไปซื้อเราบางทีเราอาจารย์ไม่รู้ไงเราไปชอบเลขไหนอะไรยังไงไงแต่ว่าพอซื้อลอตเตอรี่ได้แล้วเอาผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ทำไงพวกเราเอาหนีบเอาไว้หนีบแบบนี้นะ อันนี้คือชิ้นแรกนะส่วนชิ้นที่สอง คนที่ได้ไปแล้วมันจะเป็นชุดนะชิ้นที่สองเรียกว่ากำไลยันสมบัติจักรพรรดิแบบนี้นะให้สวมให้ใส่เอาไว้ที่ข้อมือเพราะกำไลยันสมบัติจักรพรรดิทำให้ได้เงินก้อนทำให้ได้เงินจากทุกทางบางคนบอก เดือนหนึ่งเสี่ยงโชคใหญ่ๆ2ครั้ง1กับ16ใช่ไหมแต่วันอื่นก็ต้องได้เงินด้วย ใครคิดว่าอยากได้เงินทุกวันพิมพ์ได้เงินทุกวันขึ้นมาหน่อยเร็วให้ทำแบบนี้คือถ้าเป็น ลักษณะของผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์ได้เงินจากการเสี่ยงโชคถ้าเป็นกำไรสมบัติจักรพรรดิได้เงินก้อนแล้วก็ได้ทุกวันชุดนี้นะใครอยากได้ไปติดต่อหลังไมค์ไปติดต่อหลังไมค์เองนะอ้าวอาจารย์ขอบอก เลข12ราศีขอเริ่มเลยนะ พิมพ์ราศีของตัวเองขึ้นมา อาจารย์ขอบอกเรียงนะบอกอย่างรวดเร็ว นะกระชับฉับไวเลยถ้าใครที่มาไม่ทันน่ะพิมพ์ไปที่ข้อความส่วนตัวบอก อาจารย์ขอสรุปเลข12ราศีแต่บางคนบอกว่าเราเป็นราศีนี้แต่เราเกิดวันนี้ด้วยอ่ะอย่างสมมติคนเกิดมังกรใช่ไหมก็จะมีมังกรที่เกิดจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมนะอาจารย์เนี่ยจะทำเลขไว้2ชุดพวกเราใครติดตามอาจารย์จะรู้ฟังให้ดีนะอาจารย์จะทำเลขไว้2ชุด สรุปเป็นรูปภาพชัดๆเลย1เป็นเลขประจำ7วันเกิด2เป็นเลขประจำ12ราศี ใครคิดว่าดีพิมพ์ดีหน่อยเร็วเดี๋ยวอาจารย์จะนะมอบให้พวกเราทางหลังไมค์ใครที่มาแล้วเนี่ยนะแล้วบอกว่ามาฟังไม่ทัน12ราศีขอสรุปเลยอ่ะให้ทักมาที่ข้อความส่วนตัวแล้วอาจารย์จะให้ผู้ช่วยส่งให้ทางหลังไมค์อ้าวถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะอาจารย์ขอเริ่มเลยนะใครมาไม่ทันย้ำอีกทีนึงมาไม่ทันทักไปที่ข้อความส่วนตัวบอกว่าขอสรุปเลข12ราศีขอสรุปเลข7วันเกิดเริ่มนะใครที่เกิดในราศีมังกร ใครที่เกิดในราศีมังกร เลข6 7 3 5จดเองนะเพราะอาจารย์ไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะเขาไม่ให้โพสต์มังกร6 7 3 5สองครั้งนะต่อมาราศีกุม ต่อมาราศีกุม4 1 0 8ราศีกุม4 1 0 8ต่อมาราศีมีน ราศีมีนนะ5 7 1 1ราศีมีน5 7 1 1ต่อมาราศีเมษ ราศีเมษนะ8 4 0 6ราศีเมษ8 4 0 6ต่อมาราศีพฤษภ ราศีพฤษภนะ1 3 5 8 1 3 5 8ต่อมาราศีเมถุน ราศีเมถุนนะ2 5 8 6 2 5 8 6ต่อมาราศีกรกฎ ราศีกรกฎนะ7 7 2 5 7 7 2 5ต่อมาราศีสิงห์ราศีสิงห์นะ1 3 6 2 1 3 6 2ต่อมาราศีกัน ราศีกันนะ3 9 5 6 3 9 5 6ต่อมาราศีตุลราศีตุลนะ6 2 1 8ราศีตุล6 2 1 8ต่อมาราศีพิจิกนะพิจิกนะ3 1 7 8 3 1 7 8และจบด้วยราศีธนูนะราศีธนู2 5 8 1 2 5 8 1ครบจบนะทั้ง12ราศีให้ไว้แล้วแล้วใครนะที่ฟังอาจารย์อยู่บอกว่าอาจารย์ มาไม่ทันขอสรุป12ราศีทักที่ข้อความส่วนตัวอาจารย์เราเกิดวันนี้วันนี้ยังไม่มีเลขประจำวันเกิดทักที่ข้อความส่วนตัวเพราะอาจารย์ให้ไว้หมดแล้วนะให้หมดแล้วดังนั้นสรุปง่ายๆแล้วฟรีเนี่ยนะใครอยากได้เลขสรุปทั้ง7วันเกิดทั้ง12ราศีทักที่ข้อความส่วนตัวแล้วที่สำคัญก็คือเวลาที่จะ เสี่ยงดวงโชคลาภเคล็ดลับมาบอกตอกย้ำกันอีกทีนึงนอกจากได้เลขแล้วเนี่ยมันต้องมีพลังด้วยเราเชื่อหรือเปล่าว่าในบรรดาคนที่ได้เลขเหมือนกันน่ะไม่ได้โชคดีทุกคนนะ คนที่มีพลังดี คือคนที่โชคดี โชคดีไม่ได้เกิดจากการเหมือนกับว่านั่งนึกๆเอาแล้วโชคดีไม่ใช่ ต้องมีพลังไปไขว่คว้ามาเวลาที่จะใช้พลังเนี่ยเห็นพระราหูที่อยู่เบื้องหลังอาจารย์ไหมเราอ่ะใช้ผ้ายันพระราหูนะเป็นผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะ แล้วเวลาที่เรามีลอตเตอรี่แบบนี้นะย้ำอีกทีนึง ที่มาย้ำเนี่ยเพื่อไม่อยากให้พลาดเพราะถึงเวลาแล้วทำไมเฉียดไปเฉียดมามีคนถามทุกงวดเลขก็ให้แล้วพวกเราเชื่อหรือเปล่าว่าในเลข7วันเกิดเลข12ราศีนะที่อาจารย์ให้ทุกๆงวดนะมีคนถูกทุกงวดแล้วทำไมเขาถึงถูกล่ะเพราะเขารู้เคล็ดลับข้อนี้อ้าวใครมีผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์แล้วมีลอตเตอรี่แบบนี้เอาหนีบเอาไว้ หนีบลอตเตอรี่แบบนี้ นี่นะทำแบบนี้นะอันนี้คือวิธีใช้ผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์นะกับลอตเตอรี่ ส่วนใครที่บอกว่าอยากได้เงินทุกวันแล้วก็ได้เป็นเงินก้อนด้วย ให้สวมใส่กำไลสมบัติจักรพรรดิแบบนี้เอาไว้ กำไลสมบัติจักรพรรดิแบบนี้นะสวมใส่เอาไว้นะ อันนี้คือ ชุดเนี้ยเป็นชุดที่แก้ไขดวงชะตาให้สำเร็จให้ร่ำรวยไงมันเป็นที่มาของคนที่ทำไมถึงเฮงถึงปังตลอดมีอันนี้เนี่ยเท่ากับว่า เวลาเราได้ไปเราจะได้เป็นผ้ายันใช่ไหมถ้าเป็นผ้ายันราหูแดงแรงฤทธิ์เนี่ยเราจะเสี่ยงโชค วันไหนก็แล้วแต่เราเอาหนีบสิ่งที่เป็นโชคเป็นลางเป็นเลขของเราเอาไว้ส่วนกำไรสมบัติจักรพรรดิเนี่ยเราจะทำมาหากินทำธุรกิจค้าขายใดๆก็แล้วแต่ใช่ไหมให้เราเอาสวมเอาใส่เอาไว้ในข้อมือเรานะกำไลขึ้นชื่อว่าเป็นกำไลใช่ไหมก็ได้กำไรอยู่แล้วดังนั้นชุดนี้ถือว่าเป็นชุดสมบูรณ์แบบนะที่ช่วยแก้ไขสิ่งที่มันเป็นปัญหาหนี้สินนะให้มันมาลายหายไปสิ่งที่เป็นความ เรียกว่าเฉียดไปเฉียดมาไม่โดนไม่เข้าสักทีโชคลาภไม่มาสักทีก็ให้มาลายหายไปดังนั้นชุดนี้นะเรียกว่าชุดแก้ไขดวงชะตาให้สำเร็จให้ร่ำรวยอ้าวใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่อยากได้ใครที่ยังไม่ได้ นะหนึ่งถ้าเป็นเลขย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเป็นเลขมงคลติดต่อข้อความส่วนตัวอาจารย์จะแจกทั้งเลข7วันเกิดทั้งเลข12ราศีทุกงวดเลยนะทุกงวดแจกฟรีด้วย แต่อาจารย์ไม่สามารถมาโพสต์บอกได้อาจารย์ถึงต้องมาพิมพ์มาพูดบอกทีนี้หลายๆคนบอกกลัวจดพลาดจดไม่ทันมาไม่ทันอะไรล่ะกลัว ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้สรุปครบเพราะว่าเวลาที่จดหรือว่ารู้เลขเนี่ยจะต้องรู้ครบทั้ง7วันเกิดรู้ครบทั้ง12ราศีทักไปที่ข้อความส่วนตัวถ้าเกิดใครดูอยู่ทางเพจทาง YouTube ทาง IG ทางไหนก็แล้วแต่เรารู้สึกว่า เราเหมือนกับอยากได้สรุปเลขดีๆให้ชัดๆเนี่ยต้องทักไปอาจารย์แนะนำว่า ให้ติดต่อทาง LINE จะสะดวกที่สุด เป็นช่องทาง TikTok เนี้ยกดที่โปรไฟล์ก็จะแอดไลน์เข้าไปแล้วก็พอเข้าไปบอกขอสรุปเลข7วันเกิดสรุปเลข12ราศีเลยอาจารย์ ให้แอดมินเขาเตรียมตัวที่จะส่งให้พวกเราเนี่ยอยู่แล้วนะแล้วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเพราะว่าทุกๆ1กับ16เนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญอาจารย์เข้าใจส่วนใครบอกอยากได้เลขทุกวันเลยนะเดี๋ยวค่อยไปติดต่อกันอีกทีหนึ่งนะใครจะตรวจสอบดวงชะตาใครที่อยากได้วัตถุมงคลเสริมดวงนะใครที่อยากปรึกษาติดต่อทางไลน์แล้วขอทุกคนโชค